สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนี่ครับวันนี้ก็1ชุดเหมือนเดิมครับพี่นี่ครับ โอ้โหบอกเลยว่าเร้าอกเร้าใจแน่นอนพี่นะพระหลากหลายเช่นเคยนะครับราคาเบาๆแบบเร้าใจไปเลยดีกว่าวันนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับผมไปเลยแล้วกันพี่เนี่ยเริ่มต้นด้วยรายการแรก รายการแรกนะครับเอาเป็นเหรียญได้ไหมพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญพระครูสิริสารนะครับนะ ปี2484พี่2484เอา400บาทนะครับ400บาท นะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่าเหรียญเดิมเหรียญธรรมชาติเนี่ยพี่นะครับก็อาจจะเป็นพระที่เขาเก่าเก็บเก่ามานะครับเอา400บาท2484นะรูปทรงหยดน้ำเอา400บาทนะครับหลวงปู่ทวดนี่ก็แท้ดูง่ายนะครับหลวงปู่ทวดกับพี่ดูหน้าดูตานะครับนะดูคราบความเก่าความแห้งของเนื้อว่าน นะครับคราบความเก่าและคราบความแห้งของเนื้อว่านเนี่ยพี่นะครับองค์นี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดแนวด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือพี่แนวนะยุบย่นแนวยุบย่นครับพี่นะด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือนะ เนี่ย เดิมๆแบบเนี้ยพี่เอาไป400นะครับเช้าอันนี้จะเป็นนางขาโต๊ะครับพี่นะครับนะดูเนี่ย นะครับนางขาโต๊ะ โอ้โหนี่อันนี้เดิมจริงๆนะครับอันนี้เดิมจริงพี่700เนี่ย700บาทนะครับพระดูง่ายสบายตาพี่ด้านหลังร่องรอยลายเขาได้ลายนิ้วมือในการกดพิมพ์อย่างชัดเจน นะครับร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์อย่างชัดเจนครับพี่700บาทนะครับพระติดหน้าติดตานะ เบาๆ700บาทนะครับ700บาทนะครับนี่เป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับเป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นต้องใช้ว่าวังหน้านะครับวังหน้าใช่พี่นะครับอันนี้จะเป็นร5นะครับเนื้อหนึกเลยนะครับเนื้อคือไม่ใช่เนื้อทั่วไปที่พี่ได้พบได้เจอกันแน่นอนนะครับมันคนละแบบกันเลยพี่ นะพี่ลองส่องดูนะคนละแบบกันเลยพี่ อันนี้จะเป็นร5นะครับคุดด้านหน้า ด้านหลังก็พี่ด้านหลังก็จะมีความแกร่งแล้วเหมือนมีร่องรอยการลงชาตินะครับเหมือนมีร่องรอยการลงชาติไว้ องค์นี้เอา400บาทนะครับอันนี้เป็นสมเด็จนะพี่นะอาจจะเป็นวังหน้านะครับลองพินิจพิจารณาดูนะครับอันนี้ได้เก่าแน่นอนแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับสำหรับพระปิตาองค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ นะครับพระปิตาเนื้อเมฆสิทธิ์กับพี่หลวงพ่อท้าวว่านงหรือเปล่านะครับเลี่ยมเดิมครับพี่นี่เขารัดไว้เนี่ย นะครับพี่ดูเขารัดไว้เนี่ยนะครับเนี่ยดูดิเขาห่วงรัดกับกรอบไว้นะครับเอาห่วงรัดกับกรอบไว้เอา900บาทนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่ สวยจริง900บาทนะครับ900บาทแล้วก็พระเปิดโลกครับพี่นะเปิดโลกนี่เป็นของสุโขทัยนะจ๊ะพี่จ๋าเปิดโลกสุโขทัย สวยจริง นะฮะสวยจริงครับพี่นะครับเป็นพระเปิดโลก เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ นะครับพระเปิดโลกสุโขทัย300 บาทนะครับเปิดโลกสุโขทัยเอา300ครับพี่นะบ้านกลางนี่เนื้อไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสำหรับบ้านกลางนะ องค์นี้มีร่องรอยการลงรักไว้นะครับมีร่องรอยการลงรักไว้พี่รักเขาเก่าเขาแห้งนะพี่นะน้ำเงิงเป็นเปลือกไม้เลยนะครับนะเงิงออกมาเป็นเปลือกไม้เลยพี่เนื้อนี่กวดนี่รอยให้เห็นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับนะอย่างเป็นธรรมชาติ นี่ดูดิ เอา700บ้านกลางนะครับลงรักมา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับไปต่อครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จครับพี่พิมพ์ใหญ่ นะครับพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ไปนี่ หลังตายางเนี่ยนี่จะเป็นหลังตายาง นี่นะพี่นะเนี่ยหลังตายางชัดๆเลยพี่ นี่ดูเนื้อดิ ตายาง นะครับหลังตายางนี่ชัดเจนมากนะครับชัดเจนและเป็นธรรมชาติ ตายางแบบนี้เอาไปในราคาแบบว่าเขาเรียกอะไรราคาแบ่งปันนะบางขุนพรหมครับพี่นะครับบางขุนพรหมชัดเจนนะครับตายางบางๆเอา900นะครับ900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด นี่พี่ดูเนื้อเนี่ยนะปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับเนื้อว่านนี้จะเป็น97หรือเปล่านะครับอาจจะเป็น97นะ นี่ดูเนื้อดิเอา400นะครับไม่มั่นใจเอาเป็น97หรือเปล่าพี่นะครับแต่หน้าตาเนื้อว่านแบบนี้นะครับไม่น่าจะผิดพลาด400 บาทนะครับ400 บาทนะครับนี่เลยพี่นะพระปิตาวัดหนังแนววัดหนังหลังยันยุ่งครับพี่นะหัวเข่านะครับนะหัวเข่าครับพี่แนวหลังยันยุ่งเนื้อออกสำริด300 บาทนะครับ300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าแนวแบ่งปันกันไป เอาไป300 บาทนะครับไปต่อครับพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นอุปประเสโน ไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ที่ไหนนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ที่ไหนพี่นะครับ2479 300 บาท300นะครับอุปเสโนนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะครับองค์นี้จะเป็น พระปิตาในพี่นะเนื้อกะลาครับพี่นะครับเนื้อกะลาด้านหลังเป็นหลังแบบ เนื้อกะลาหลังแบบ สวยจริง นะครับสวยจริงครับพี่เนื้อกะลาหลังแบบเนี่ยพี่นะเป็นเนื้อที่ต้องใช้ว่าไม่ธรรมดาจริงนะครับไม่ธรรมดาจริงครับพี่เนื้อกะลาหลังแบบเอาอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อแก้วไม่พ่อแก้วพ่อปานอะเอาไป700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็ผมไม่ได้ชุดนี้มานะครับนะชุดนี้จะเป็นพระ ชุดรูปหล่อนะครับนะชุดรูปหล่อพี่นะครับพระสวยๆกันเลยนี่จะเป็นพระปิตาเนื้อชินตะกั่ว1 องค์เนี่ย นะครับแท้ดูง่ายนะนะครับแท้ดูง่ายนะปิตาเนื้อชินตะกั่ว1 องค์นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นรูปทรงหยดน้ำคล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคานพี่ นะครับหลวงพ่อเงินบางคานออกวัดห้วยเขนอ่ะอันนี้องค์ที่2นะ องค์ที่3ก็จะเป็นรูปหล่อครับพี่นะเป็นพระชัย เนื้อออกสำริดนะวัดสุทัศน์แน่นอนนะครับถือน้ำเต้า นะครับอีก1 องค์ นี่ครับเป็น3 องค์นะเนี่ยอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อพระพุทธรูปทรงหยดน้ำนะครับหลังเรียบเหรียญหล่อพระพุทธรูปทรงหยดน้ำหลังเรียบ นะครับอีก1 องค์ แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อลุ่งป่ะนะครับหลวงพ่ออะไรเนี่ยนะครับโอ้โหฐานเดิมพี่ อุดกิ่งด้วยอีกหนึ่งองค์ แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระ ประหลัดขิกในพี่นะประหลัดขิกหล่อโบราณ เนี่ย อันนี้เป็นสายหล่อโบราณทั้งนั้นเลยนะแนวทั้งนั้นเลยนะแนวแล้วก็องค์นี้จะเป็นพระปิตาครับพี่นะพิมพ์ว่าวจุฬาแนวพิมพ์ว่าวจุฬา พระปิตานี้จะเป็นสายใต้แนวสายใต้แน่นอนเลยพี่นะพิมพ์ว่าวจุฬาอีกหนึ่งองค์ แนวรายการสุดท้ายครับพี่นี่ครับองค์นี้จะเป็นวัดหนังฐานสูงครับพี่แนววัดหนังฐานสูงครับพี่นี่ครับองค์นี้คล้ายพิมพ์สร้างเขื่อนอ่ะอีกหนึ่งองค์ นี่ครับผมบอกเลยว่าแน่นถุงเลยเอาชุดนี้เอา500นะครับ500 บาทนะครับใครไวใครได้นะแนวใครไวใครได้นะ500 บาทนี่เขียนติดซองไว้เลยเนี่ยนะครับเอา500แบ่งปันนะครับนะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับของเรา1ชุด นะครับเป็นราคาโปรโมชั่นของเรา1ชุดนะครับต่อเนื่อง เหรียญนี้ครับพี่ เอาเหรียญนี้เหรียญสวยนะครับเหรียญเป็นเหรียญของหลวงพ่อโอ้โหพี่ดูดิหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยครับพี่นะไม่ว่าจะเป็นข้างกระหนกฟอนต์ตัวหนังสือความคมหน้าตา แนวด้านหลังครับพี่ สวยเดิมธรรมชาติเหรียญห่วงเชื่อมเอา700นะครับ700 บาท นะครับ700 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระเขาเรียกว่าอะไรพระกิ่งหล่อแบบไม่เต็มฟอร์มนะครับ เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ปางมารวิชัย สวยจริง นะครับสวยจริงครับพี่พิมพ์ปางมารวิชัย นี่ดูเนื้อเนี่ย700 บาทนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นเจ้าคุณศรีนะครับเจ้าคุณศรีครับพี่นะเป็นพิมพ์แม่นางกวัก2493นะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับเป็นพิมพ์แม่นางกวัก แม่นางกวัก900 บาทครับพี่แล้วเจ้าคุณศรีสน2493 900 บาทนะครับ900 บาทพระลีลาครับพี่เนี่ยเป็นพระลีลาของกำแพงเพชรหรือเปล่าในพี่นะเป็นพระลีลาเนื้อชิน เนี่ยเป็นพระลีลาเนื้อชินครับพี่อยู่ในเลี่ยมเดิมด้วยเอา400 บาทนะครับหลังลายผ้าชัดเจนเลย เนี่ยหลังลายผ้าชัดเจนเลยพี่400 บาทปู่ฤาษีเนี่ยครับฤาษีองค์นี้ไม่ธรรมดานะพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมปู่ฤาษีเอา400เนี่ยครับปู่ฤาษีหล่อโบราณนะครับช่อด้านล่างช่อนี่ช่อตะไบนี่เดิมๆเลย400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็ชินราชครับพี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชินราชครึ่งซีกนี่ครับออกวัดในพี่นาวัดสุทัศน์ครับพี่สงครามเกาหลีเนี่ยครับพี่ดูเนื้อดูสาด้านหน้าเนี่ยเอา400ดูเนื้อดูคราบดูร่องรอยสานะครับนะสาแบบธรรมชาติ400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็รูปหล่อนะครับองค์นี้จะเป็นของพ่อท่านคล้ายนะครับรูปหล่อพ่อท่านคล้ายครับพี่นะครับออกวัดธาตุน้อย แนววัดธาตุน้อยครับพี่นครศรีธรรมราชแนววัดธาตุน้อย นี่ดูเนื้อดิ องค์นี้ เนี่ยองค์นี้เอาไป700 บาทเนี่ยพ่อท่านขายเนี่ยพ่อท่านขาย700 บาทนะครับ บางขุนพรหมครับพี่เนี่ยครับสังกติหูช้าง เนื้อสวย อันนี้บางขุนพรหมแน่นอนพี่เนี่ยครับสำหรับองค์นี้บางขุนพรหมแน่นอนจ้ะพี่จ๋าเนี่ยครับเนื้อสวยแกร่งเก่าแห้งเลย เห็นไหม องค์นี้สังกติหูช้างครับพี่เนี่ยบางขุนพรหมเอาไป องค์นี้เอาไป โอ้ดูเนื้อดินะเอา500แล้วกัน500 บาทแนวสังกติหูช้างแนวสังกติหูช้าง500องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์หนุมาน เนี่ยเป็นพิมพ์หนุมานพี่นะมีร่องรอยการลงรักชัดเจนเลย เนี่ยมีร่องรอยการลงรักเนี่ยชัดเจน องค์นี้เอาไป500เนี่ย พ่อปานพี่เอา500แล้วพ่อปาน500ครึ่งซี่ครับพี่ แนวครึ่งซี่จันแจ๊ะ ครึ่งซี่เอา400นะครึ่งซี่ขอ400 บาท นะครับไปต่อครับพี่นะค่อยๆลากยาวไปองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับหลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่หลังค่อม นะครับพ่อเขียนหลังค่อมครับพี่ โอ้สวยเดิมธรรมชาตินะครับสวยเดิมธรรมชาติพี่พ่อเขียนเอา400นะครับหลวงพ่อเขียน400 บาทนะครับ องค์นี้เป็นพระปิตาครับพี่นับน่าจะเป็นเนื้อผงคุกรักออกโซนกะลานะสายชลบุรีแน่นอนนะครับบางทีหาที่ไม่เจอดูเนื้อดิร่องรอยในการจานหลัง เนี่ยดูดิ เอา300แล้วกันเนี่ยแล้วรอยจานเดิมๆเลยพี่ขอ300 บาทเนี่ย วัดเกตเลยดีกว่าเนี่ยวัดเกตเลยดีกว่าพี่เนี่ยนี่ดูเนื้อเนี่ย พี่ดูเนื้อดูความแกร่งดูความเก่าความแห้งความใส นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ครับค่าแป้งเดิมเลยพี่7ชั้นนิยม เนี่ยครับค่าแป้งเดิม7ชั้นนิยม ด้านหลัง เนี่ย นี่ครับพี่นะครับองค์นี้เอา1,200 1,200 บาทนะครับนี่ใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้เลย 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทปู่แหวนครับพี่นะครับหลวงปู่แหวนอันนี้ต้องใช้ว่าผิวเขาคล้ำเขารมดำเดิมนะนะครับนะโอ้โหเดิมๆเลยพี่รุ่นสุดท้ายปี15นะครับรุ่นสุดท้ายปี15ต่อโค้ชชัดเจนพี่นะครับต่อโค้ชชัดเจนครับพี่ เจาะเดิมเจาะปิ้นเจาะธรรมชาติเอา300 300แล้วก็องค์นี้นะครับหลวงพ่อปานนะครับขี่ไก่ นี่ดูเนื้อดิ สำหรับองค์นี้นะเนี่ยครับปล่อยพิจารณานะโหเนื้อสวยจริงนะครับเนื้อสวยจริงๆพี่เอา700นะครับไก่หางพวง พระเดิมดูง่ายพี่700 บาทนะครับ หลวงพ่อแดงครับพี่ อันนี้ผมแยกรุ่นไม่เป็นพี่แต่พี่ได้แท้แน่นอนนะครับพี่ได้แท้แน่นอนนะครับเอาไป โอ้โหดูเนื้อดิ เนี่ย โอ้โหเป็นไง เนี่ยดูดิดูหูเนี่ย นะพี่ดูหูห่วงเนี่ยนะแทบขาดแทบขาดอันนี้คือต้องใช้ว่าเหรียญเขาใช้งานจริงเขา900นะพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อยู่ที่900 บาทเนี่ย900 บาทแล้วก็พระกิ่งครับพี่ เนี่ยเป็นพระกิ่งอันนี้เป็นพระกิ่งคงทองนะพี่นะพระกิ่งพ่อเต๋นะ เนี่ยครับพระกิ่งหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับคงทองเอาไป1,700 1,700 บาท เนี่ย นี่ครับสวยเลยพี่นี่ครับ 1,700 บาทนี่ครับ หลวงพ่อเต๋นะพี่นะคงทอง 1,700 บาท เหรียญเสมาครับพี่นะเหรียญเสมานี่ได้เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมครับพี่เนี่ยเป็นรูปทรงของ เนี่ยเป็นรูปทรงของแบบว่าเขาเรียกอะไรทั่วๆไปนี่ครับนะทั่วๆไป รูปทรงนะพี่นะแต่เนื้อ ที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาพี่นะครับเนื้อเขานี่จี๊ดจริง ความเก่าความแห้งเอา900พี่นะครับ900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับข้าวต้มมัด เนื้อสำริด นะครับดูเนื้อดิ องค์นี้ผมเอา700 บาทนะครับสำหรับพระปิตาพิมพ์ข้าวต้มมัด700 บาทนะครับ รูป นะนี่เป็นรูปพ่อเดิมไหมพี่นะครับเป็นรูปหลวงพ่อเดิมหมึกเดิมหมึกเด็ดๆเลยดูหมึกเนี่ย นะครับพี่ดูหมึกเนี่ยเอา โอ้ดูดิเอาไปเท่าไหร่อะเอาไป900นะครับรูปพ่อเดิม900 บาทนะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของวัดบ้านค่ายครับพี่นะครับพระครูวิจิตรธรรมา วันติอะไรนะนี่พี่นะหลวงพ่อวง บ้านค่าย เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อย เอาไป นะครับเอาไป900 บาทนะครับ องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น หลังหนังสือพี่นะด้านหน้าเขาปั๊มเขาก็แทกมานะเป็นบล็อกวงเดือนนี่คล้ายวงเดือนเนี่ย นี่ครับพี่ดูด้านหลังเนี่ย วัดช้างให้ แนววัดช้างให้ครับพี่โอ้โหเดิมจริงนะครับอันนี้จะเป็น08ป่ะ เนี่ย สุดจริงพี่นะครับเอา900แล้วกันแนวหลังหนังสือ900เชื้อราชใบเสมานะครับชินนาราชใบเสมาฐานสูงครับพี่ เห็นไหม เนี่ย องค์นี้เอาไป เชื้อราชใบเสมาฐานสูงนะหน้าตาสวยคมชัดลึกครับพี่เนี่ยหน้าตาสวยคมชัดลึก เอา 1,200นะครับ 1,200 บาทนะครับกิ่งวัดปราสาทถือบัวครับพี่ปี06นะครับกิ่งวัดปราสาท ถือบัว นะครับถือบัวแท้ดูง่ายเนี่ยวัดปราสาทบุญญาวาส นะถือบัว ถือบัวไป โอ้โหดูดิ เนี่ยครับ เอา700 บาทนะครับสั้นๆเลยดีกว่านะครับพี่นะวัดปราสาท700แล้วก็หลังแบบครับพี่เนี่ยครับองค์นี้นะสวยจริงเนี่ยครับองค์นี้จะเป็นพระปิตาเนี่ยครับนำหลวงพ่อแก้วหลังแบบ เนี่ย สำหรับองค์นี้นะเอา500นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็หลวงพ่อเดิมครับพี่สองหน้านะครับหลวงพ่อเดิม เนี่ยดูดิหลวงพ่อเดิมสองหน้านะ อันนี้สวยนะครับอันนี้สวยเลย เอาไป โอ้โหดูเนื้อดิ แม่มันจริงพี่ นี่ครับหลวงพ่อเดิมสองหน้านี่ครับเนื้อมันจริงเอาไป900บาทนี่ครับหลวงปู่ภูครับพี่นะครับแขนกลม แขนกลมปู่ภูเอาไป1,200 1,200 บาทนะครับ เนี่ยเป็นไงพี่ นี่ครับแขนกลม หลวงปู่ภูเอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทแล้วก็อันนี้เป็นปกวัดท้ายตลาดครับพี่นี่ครับ นี่ปก เนี่ยวัดท้ายตลาดอันนี้เดิมจริงเอา400ปก400 บาทนะครับ ปก400 บาทแล้วก็พระองค์นี้ครับพี่ องค์นี้ใช้คำว่าเนื้อเขาสวยนะครับเนื้อเขาสวยพี่ดูเนื้อเนี่ยอันนี้จะสไตล์เนื้อเน่าๆแล้วสไตล์เนื้อเน่าหน่อย นี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเป็นคราบเป็นไข่เป็นฝ้าเป็นชั้นเลย สุดยอด เนี่ยครับอันนี้คือเป็นคราบแบบเขาเรียกอะไรคราบมันเอาไม่ออกแน่นอนล่ะพี่นะครับคราบแบบนี้ต้องชำระล้างแบบว่าโอ้โหหนักๆเลย นะครับถ้าเป็นพระน่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะ เอา 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เนี่ยครับเป็นพระกิ่งสายวัดสุทัศน์ เนี่ยครับเนื้อเหลือง เนื้อเหลืองนะพี่นะแต่อมเขียวแล้วออกอมสำริดแล้วพี่เนี่ยครับออกอมสำริดแล้วจ้ะพี่จ๋า เนี่ย เอา1,500 1,500 บาทนะครับพระกิ่งครับพี่นะครับ 1,500 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ